เบิร์ดเทคนิคเป็นพระเอก MV สีหน้าแววตาถ่ายทอดออกมากทำคนดูร้องไห้ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจและยังคงพูดอยู่เสมอ สำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาว แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์โดยเธอนั้นเสียชีวิตไปได้1 ปีกว่าๆแล้ว และถึงแม้ว่าทางด้านแตงโมนิดาจากไปได้1 ปีกว่าๆแล้ว แต่ทางด้านเพื่อนๆและแฟนคลับก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม รวมถึงทางด้านเบิร์ดเทคนิคแฟนแตงโมนิดา ที่มักจะออกมาโพสต์ถึงแฟนสาวอยู่บ่อยๆ ด้านแฟนๆก็ไปให้กำลังกันเพียบ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเบิร์ดเทคนิคขึ้นแท่นเป็นพระเอก MV เพลง Yesterday ของศิลปินเป้วงไมค์ ที่ได้ออกมาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตจริงของเบิร์ดเทคนิค กับการจากลาอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับของคนที่เรารัก แตงโมนิดาซึ่งใน MV ต้องบอกเลยว่าเบิร์ดเทคนิคถ่ายทอดสีหน้าแววตาออกมาจนทำเอาคนดูร้องไห้ตามกันเลยทีเดียว